สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง ฉลองสงกรานต์ริมทะเลกัน เย่เย่ไปดูกันเลย เด็กๆจ๊ะ เตรียมของพร้อมไปทะเลหรือยังเนี่ย พร้อมมากเลยครับ หนูก็พร้อมแล้วค่ะ เฮ้ยแล้วพ่อนี่แต่งตัวเสร็จแล้วยังเนี่ย คุณแต่งตัวเสร็จแล้วยังชักช้าอยู่นั่นแหละ จะได้รีบไป โอ้ย เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ไปเตรียมของเร็วๆหน่อยสิ โอ้โหชักช้าอยู่นั่นแหละลูกก็เสร็จแล้วเนี่ย เออรอแป๊บหนึ่งสิ โอ้ย ไปไปไปของผมเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอะ ไปไปไปเด็กๆมาเร็วว่ะไปเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่า เย้ ดีใจที่สุดเลยครับ จะได้ไปทะเลแล้ว ไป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 กันเลยดีกว่า เย้ดีใจมากเลย เฮ้ยหนูก็ดีใจเหมือนกัน ครีมนวดผมยาสระผม แล้วก็ชุดว่ายน้ำหนูเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหมลูก ใช่ค่ะ ใช่ครับ โอเคไปไปงั้นเดี๋ยวไปขึ้นรถกันเลยดีกว่าไม่ลืมอะไรใช่ไหมเนี่ย ไม่ลืม โอเคโอเค ขึ้นรถเลย โอเคไปเด็กๆขึ้นรถ ขึ้นมาแล้วค่ะ ขึ้นมาแล้วครับ ไปไปงั้นเราไปกันเลยดีกว่า เย้ในที่สุดก็ได้ไปทะเลแล้ว โอ้ไม่ได้ไปมา2 ปีเลยนะเนี่ย น่าเบื่อชะมัดเลยอยู่แต่บ้าน แต่วันนี้ฉันก็ได้ไปทะเลแล้ว ดีใจที่สุดเลย หนูก็ดีใจ วันนี้ต้องฉลองโอ้ยคนนี้นี่ขับรถไม่ดีเลยอะ่ะโอ้ย ไปเข้าไปเถอะไม่เป็นอะไรนี่นะรถเรา โอเคโอเคไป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  นั่นไงครับ คุณพ่อดีๆสิครับ โอ้ยโอ้ยตายตาย อะไรเนี่ย จอดรถจอดรถอ้าวเดี๋ยวนะ ตรงนั้นมันก็มีที่จอดรถทำไมเขามาจอดกันตรงนี้อ่ะช่างเถอะช่างเถอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไปไปจอดจอดจอด โอ้ยนั่นมันรถป้าฉิมหลิมนี่ครับ ก็ใช่ไงลูก ไปจอดรถเรียบร้อยแล้ว ทุกคนลงมาเลย เย้ ดีใจที่สุดเลยค่ะ ไปไปไปเด็กๆลงรถเลยจ้ะ ห้องเราห้องที่เท่าไหร่แล้วนะ305ไม่ใช่ครับ304เดี๋ยวดูก่อน โอ้โห เสียเวลาจริงๆเลย304คุณเอ้าเหรอ ฉันไม่รู้ว่าจำไม่ได้ไปไปไปห้อง304อยู่ไหนวะเนี่ย อ่ะนี่ไงหลังที่สองหลังที่สองไปไปไปจองห้อง เอาของเข้าไปเก็บข้างในกันก่อนดีกว่ามา อ่ะโอเคไปเข้าข้างในกันทุกคนโอเคค่ะโอเคครับ ไป ได้ไหมเนี่ย มันต้องเสียบข้างบนไม่ใช่เสียบข้างล่าง เอาเออว่ะ <laughs> สมองผมนี่ ไปเดี๋ยวต้องช่วยเขาจัดโต๊ะอะไรหรือเปล่านั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะ ก็ต้องช่วยเขาสิมาด้วยกันจะไม่ได้ช่วยได้ไงล่ะแล้วนี่มาถึงคนสุดท้ายแหละ ไปเด็กๆ เด็กๆไปเล่นอะไรกันก่อนก็ได้นะอย่าเพิ่งเล่นน้ำนะเดี๋ยวพ่อกับแม่จะไปช่วยพวกเขาจัดโต๊ะอ่ะโอเคครับโอเคค่ะ คุณพ่อครับว่าไงลูกแล้วแมรี่มาหรือเปล่าครับ มานั่นไงนั่นไงยืนอยู่ตรงนั้นน่ะยืนอยู่กับแม่เขาอ่ะโอเคครับงั้นผมไปเล่นกับแมรี่ได้หรือเปล่าครับ ได้จ้ะแต่ถ้าเขาไม่เล่นก็หนูก็เล่นกันสองคนนะครับค่ะ ไป เอ้ย อ้าวทุกคนจัดโต๊ะกันอยู่เหรอ อ้าวมาแล้วเหรอเนี่ย ใช่ อ้าวแล้วลูกแกล่ะ อยู่นู่นนั่นน่ะสองคนนั่นน่ะ อ๋อโอเคมาช่วยกันจัดโต๊ะหน่อยเนี่ยอย่างนี้มันจะดีไหมอะเนี่ยมันติดกันเกินไปปะอุ้ยอย่างนี้แหละเนี่ยกำลังพอดีเลย โอเคงั้นก็เสร็จเลยละกัน แล้วซื้ออาหารอะไรมาพร้อมแล้วใช่ปะใช่แล้วแกซื้ออะไรมาบ้างล่ะ ก็ซื้อพวกน้ำผลไม้นมอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มีขนมให้เด็กๆคนละห่อด้วยซื้อมา3ห่ออ๋อโอเค ไปเดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวเอาอาหารมาตั้งกัน ได้ พี่ไปเล่นกับแมรี่กันโอเคไปนั่นไงแมรี่อยู่ตรงนั้น ไป เฮ้ยรอหนูด้วยสิ ก็ตามมาเซ่โอ้ย ไม่ได้อยู่ไกลเลยอยู่ใกล้กันแค่นี้เองเฮ้ยแมรี่ อ้าว ฟุตตี้บักกี้ ไปเล่นกันใช่ปะพวกเราจะมาชวนแมรี่เล่นเลยนะ แม่หนูไปเล่นกับบักกี้กับฟุตตี้ได้ไหมคะได้ไปนู่นนะไปเล่นกันตรงนู้นนะไม่เล่นกันตรงนี้นะคะเขากำลังจัดโต๊ะกันอยู่โอเคไหมโอเคครับโอเคค่ะไปแมรี่ไปเล่นกันโอเค ไปทุกคนตามเรามาตามเรามา โอเคพี่ โอเคบักกี้ เล่นอะไรกันดีล่ะ นั่นน่ะสิ ขอคิดแป๊บนะได้ เล่นซ่อนแอบกันไหมล่ะได้โอเค มาเอานายออกกันว่าใครจะได้เป็นโอเค เอานายออก นี่ไงแมรี่เป็นโอเค เดี๋ยวฉันหานะนับ1ถึงเท่าไหร่ล่ะ ถึง10ก็พอแล้วโอเค ไปนับตรงนู้นนะ ตรงข้างๆบ้านหลังแรกอะ่ะ โอเค ข้างๆบ้านเราใช่ไหมหลังแรกอะ่ะ ใช่ใช่โอเค โอเค ได้ได้ จะนับแล้วนะ หนึ่งไปไปไปเร็วๆไปกันเร็วๆโอเคโอเค สองเอาตรงนี้เอาตรงนี้ โอเค เบาๆสาม นั่งนั่งนั่งลงนั่งลงโอเค สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12พอแล้วแมรี่มันก่อนเอาลืมเลยค่ะโทษทีนะโอเคโอเคไม่เป็นไรหาเลยหาเลย อยู่ไหนกันเนี่ยข้างหลังมีไหมเนี่ยอ้าวไม่มีสงสัยจะอยู่แถวๆนั้นแน่ๆเลย ไหนไหนไหนหาซิ เอ้ย หรือว่าอยู่ตรงนี้นะอ่ะไม่เจออีกโอ้ยแล้วอยู่ตรงไหนกันแล้วเนี่ยต้องอยู่หลังแน่ๆเลย เอ้าไม่เจออยู่ไหนกันล่ะเนี่ยโอ้ยหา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 ไม่เจอเลยอ่ะเอ้ยเอ๊ะ นั่นไงป้องเจอแล้ว เย่ เจอใครก่อนล่ะเจอ ฟุตตี้ก่อนโอเคงั้นฟุตตี้เป็นนะโอเคโอเค ไปนับที่เดียวกับแมรี่นะได้1 ถึง 10เหมือนเดิมโอเค หนูจะนับแล้วนะโอเคนับเลยนับเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคโอเค หาแล้วนะ หาเลยเฮ้ยเสียงมาจากตรงนี้ ต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆอ้าว ไม่เจอเอ้ยหรือว่าอยู่ตรงนี้ มีไหม อ้าวก็ไม่เจออีก หรือว่าอยู่ข้างหน้านะ ข้างหลังตรงนั้นแน่ๆเลยนั่นไงป้องเจอแล้วนี่ฉันเจอพี่บักกี้ก่อนนะแล้วก็เจอ แมรี่ โอเคไปงั้นเดี๋ยวพี่เป็นเด็กๆมากินเลี้ยงกันเลยจ้า อ้าวไปเขาจะกินเลี้ยงกันแล้วไปเลยดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาเล่นแค่ ไปทุกคนเย็นแล้ว โอเค นั่นไงนั่นไงอู้อาหารเยอะมากเลยอะใช่ใช่ ไปเดี๋ยวไปกินกันโอเค โอ้ เยอะมาก เด็กๆมาแล้วเดี๋ยวให้เด็กๆเลือกที่นั่งกันก่อนดีกว่านะลุกผู้ใหญ่ลุกให้หมดเลยค่ะให้เด็กเลือกที่นั่งกันก่อนให้เด็กนั่งก่อนนะคะแล้วผู้ใหญ่ก็นั่งค่ะ โต๊ะจะพอไหมเนี่ยอ้าวทำไมเหลือ2โต๊ะอ่ะ งั้นเดี๋ยวเอาไปต่อตรงพรมแล้วกัน เดี๋ยวพรมไปให้ใครนั่งเดี๋ยวตรงนั้นอ่ะไปเดี๋ยวให้เด็กๆเลือกที่นั่งกันก่อนดีกว่า คุณผู้ใหญ่ทั้งหลายลุกลุกลุก เด็กๆเลือกที่นั่งกันเลยจ้ะ คุณแม่ ว่าไงอะลูกหนูจะนั่งกับคุณแม่อะ โอเคโอเคงั้นหนูยืนก่อน ให้บักกี้กับฟุ้งฟิ้งเลือกก่อนว่าจะนั่งตรงไหน พี่นั่งตรงนี้นะหนูขอนั่งด้วยหนูนั่งฝั่งนี้แล้วกันถ้าอย่างนั้นโอเคโอเค ไปฟุ้งฟิ้งไปนั่งกับแม่มา ฟุ้งฟิ้งอะไรคะอ้าวพูดผิดขอโทษขอโทษ แมรี่มานั่งกับแม่มาไปโอเคค่ะ อร่อยมาก อร่อยก็กินเยอะๆเลยจ้า อร่อยจริงๆครับ ป้าชิมหลิมอร่อยไหมครับอร่อยจ้า <laughs> แล้วแม่ล่ะครับอร่อยไหม อร่อยสุดๆเลยจ้ะเนี่ย น้องอร่อยไหมคะอร่อยค่ะโอเค อร่อยก็กินกันให้หนักๆเลยไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจเฮ้ยขอไก่น่องนึงได้ไหมได้หยิบไปดิขอบใจขอบใจ เอากุ้งไหม ฟุ้งฟิ้งเอากุ้งไหมจ๊ะเดี๋ยวพี่เอาให้เอาค่ะอ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะ พอแล้วค่ะโอเคโอเคจ้ะ อร่อยมากโอ้ซูชิไข่ปลาก็อร่อย โอ้ซูชิไข่กุ้งก็ อร่อยมากซุปนี่ก็อร่อย โอ้แซลมอนนี่โคตรอร่อยเลยสุดยอดมากๆใช่ใช่การกินเลี้ยงครั้งนี้นี่คือสุดยอดสุดๆเลยจ้า ใช่ใช่ใช่อร่อยมากเลยเนี่ยไข่เจียวก็อร่อยนะจ๊ะถึงจะกินทุกวันก็เถอะโอ้ยรสชาติช่างดีงาม ไปเดี๋ยวกินกันเสร็จก็จะมาถ่ายรูปรวมนะแล้วก็เข้าห้องพักกันแล้วพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาถึงจะพาเด็กๆมาเล่นน้ำทะเลนะเนี่ยมันมืดแล้วอ่ะโอเคโอเคได้ได้ได้ ได้ได้ได้ โอเคค่ะโอเคครับ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วแล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะบ๊ายบายไปแล้ว